วันนี้เรามาเป็นบาสลอง ขอบคุณท่านผู้ชมผู้เกียรติครับที่นั่งเป็นแรงใจแรงเชียร์ บาสลองใบเด็กนะครับ น้องสโนครับรับบทบาทเป็นศรีจันทราในวัยเด็กเช่นเดียวกัน ติดตามนะครับว่า สนุกสนานขนาดไหนครับ ไข่มุกครับในว่าเป็นแม่นม น้องหมวย และน้องเปาครับต้นกล้าลิเกไทย
โอรสกษัตริย์ อาสนะ ขององค์พระ บิดา เป็นหน่อเนื้อเชื้อราชา มีสีจันทราเป็นน้อง เป็นหน่อเนื้อเชื้อราชา มีนามว่าบาง สลอง ไงบ้างน้อง
พระธิดา ช่างสุภรา เหลือแสน งามเหมือนนกยุง ลำแพน ช่างสุขแสนเราสอง พระธิดาเพคะ วันนี้แต่งตัวสวยนะเพคะ
แม่น้องก็เช่นกันนะจ๊ะ
ช่างแม่นม วาลีเป่าเลี้ยงบุตรีจอมราช ผู้เป็นเชื้อสายของกษัตริย์มิเคยห้องขัดสอดส่อง คอยน้องหนาวของคำนับ ต้องคอยประคับ ประคอง
บาสลองและศรีจันทราราชบุตรราชธิดาซึ่งอยู่ในวัยเยาว์
เป็นยังไงบ้างเลยคะ
ทุกวันเนี้ยนะบาสลองอ่ะมีความสุขมากเลยแม่นม เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็ตามใจตลอดเลย อยากได้อะไรก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยนะต้องขอบคุณแม่นมนะเนี่ย
ทำไมเหรอจ๊ะ
ที่คอยชุบเลี้ยงบาสลองมาตั้งแต่เด็กขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะก็เพราะว่านมเนี่ยรักพระโอราชบุตรและราชธิดาไงล่ะเพคะเออแล้ววันนี้ทั้งสองพระองค์ไม่ไปขึ้นเฝ้าพระบิดาพระมารดาเหรอเพคะ
เอ้ยจริงด้วย
เออ จะปีใหม่แล้วนี่นะไปขอของขวัญเสด็จพ่อเสด็จแม่ดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวน้องนะจะให้แม่นมเนี่ยเป็นคนนับแล้วเดี๋ยวเรามาวิ่งแข่งกันไหม
ได้
ได้
วิ่งแข่งเหรอเพคะ
ครับแม่นม
จ้ะ
โอเคงั้นเตรียมเลยนะเพคะ
ครับแม่นมนับ
ดีๆนะ
โอเคจ้า พร้อมหรือยังเพคะองค์หญิง
อ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะหนึ่ง สองอ้าว
เฮ้ย โกงอีกแล้วโอ้ย
รู้ว่า
พ่อ
อะไร
เฮ้ย
ฝ่ายหญิง
สีจันทรา
ราชธิดาราชบุตร
พ่อ สีจันทรา
อะไรเนี่ยแม่นม
โกง
อะไร
เนี่ยเสด็จพ่อ
เนี่ย
ไล่นับหนึ่งถึงสามใช่ไหมเสด็จพ่อสีจันทราออกมาก่อนเลย
ไม่ยอมอ่ะ
เสด็จแม่ไม่ต้องไปฟังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอุ้ยทั้งบาสลองทั้งสีจันทราอะไรกันเนี่ยลูกนี่หน้าท้องพระโรงหลวง ลูกกับวิ่งเล่นไม่เกรงใจพวกเสนาอันอมาตย์แม่นม
แต่เข้าองค์หญิง
ฉันบอกให้เธอนะดูแลลูกฉันให้ดีนี่มันอะไรกันเนี่ย
ผมฉันดูแล้วเพคะแต่ว่า ทั้งพระโอรสพระธิดาจะวิ่งแข่งกันนะเพคะ
ไม่ได้นะลูกนะ ฟังแม่ให้ดี ลูกทั้งสองเนี่ย มีเชื้อชาติกษัตริย์
ครับ
จะต้องวางตัวให้เหมาะควร เจ้าพี่นะตามใจจนลูกนะเคยตัวแล้วรู้ไหมพี่คะ
พี่ไม่ได้ตามใจ แต่ว่าพี่มีความคิดว่า บาสลองเปรียบ
ใจเย็นพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตร สงสัยจะเคืองจริงๆพระเจ้าค่ะ
สีจันทราเปรียบเสมือนดวงใจ
แต่ก็จะตามใจกันอย่างนี้ไม่ได้ รักก็ส่วนรักแต่เรื่องกิริยามารยาทก็สมควรต้องสั่งไม่เอาลูกพอแล้วนี่ต่อหน้า
ขอเดชะพะยะค่ะกองทัพมันเลยกมาติดหน้าเมืองแล้วพะยะค่ะ
มาเลยยกทัพมาพระเจ้าค่ะ
ไอ้กษัตริย์พยุคยีมันยกกองทัพมา พี่รู้ ที่มันยกกองทัพมา มันต้องการตัวเจ้าราณีแต่พี่จะขอปกป้องเจ้า
เจ้าพี่พี่คะศึกครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะหม่อมฉัน ยังไงหม่อมฉันขอตามเสด็จไปด้วยหม่อมฉันเป็นห่วงไหมคะ
ไม่ได้ เจ้าต้องอยู่ภายแต่ละเมือง ดูแล ศรีจันทราและบาสลองให้ดีที่สุด ส่วนพี่ จะออกไปต้านทัพนครานี้ จะแพ้หรือชนะยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าหากพวกพี่ไม่มีชีวิตรอดกลับมา ขอให้เจ้า เตรียมพระเมรุมาตรรอรับศพพี่ไว้ด้วยก็แล้วกัน
อย่าพูดเช่นนั้นหม่อมฉันกับลูกจะรอคอยการกลับมาของเจ้าพี่
ศรีจันทราบาสลอง
มหาราชารู้ดีว่าพยุคยียกกองทัพมาครั้งนี้มีความประสงค์อะไร
ดูแลในตำหนักของแม่นะลูก ขุนพลสรศักดิ์
รับในการพระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นทัพหน้า
พระองค์จึงสั่งทหารนั้นต้านทัพพยุคยี
เราเป็นทัพหลวง ต้านทัพพยุคยี
รับในกล่าว
อย่านะเพคะ
ข้าพเจ้าจะดูแลพระองค์ให้ดีที่สุดพระเจ้าค่ะ
ฉันฝากด้วยนะ
องค์หญิง
บาสลองสิฉันทรา ศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนะหากแม่จะนิ่งดูได้อยู่ดีๆก็เกรง
อย่านะเพคะ
เสด็จพ่อจะหนีไป แม่นม ฉันฝากพระโอรสและธิดาให้เธอดูแลด้วย ส่วนตัวฉันจะออกติดตามเจ้าพี่พาราชาไป
อย่าไปเลยครับเสด็จแม่
ด้วยความเป็นห่วงพระสวามีจึงติดตามไปด้วยในกองทัพ
ไปเลย เสด็จแม่
อย่าได้อยู่เป็นภาระสังคมเลยพวกมึงตายซะ
พร้อมด้วย ข้าทั้งสองพระองค์แต่ละที่พระเจ้านั้นนำไป
บาสลอง ศรีจันทรามาเสด็จแม่ กลับไป กลับ
ทำอะไรเนี่ย
มึงเป็นใครกันวะ กล้ามาขวางทางดาบด้วยกู
กูเป็นใครไม่สำคัญ มึงมาทำกับเสด็จพ่อเสด็จแม่กับกูอย่างนี้ได้ไง
อ๋อเป็นลูกเหรอ นี่กูชอบขอพิสูจน์ฝีมือสักหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
จะทำลูกกู
มหาอุปราช
รับด้วยเกล้า
เคลียร์เด็กคนนี้หน่อยสิ เพราะว่าข้าพเจ้ามือเลือดแล้ว
ฝ่าบาท โดนเข้าแล้วหรือพระเจ้าค่ะ ไอ้หนู มาหาลุงเลย
ปล่อยลูกกู
เก่งเก่งไง ชื่ออะไร ลุงถามดีๆว่าชื่ออะไร ทุยทุยน้ำลายกัด มึงเป็นเด็กกล้าต่อกรกับผู้ใหญ่ มึงรู้หรือเปล่าว่าพระองค์ท่านคือใคร บอกกับพระองค์ท่านไป ว่ามึงชื่ออะไร
อย่า
มึงชื่ออะไร
อย่า
ชื่อเหมือนพ่อไหม ชื่อเจริญไอ้ชิบหาย
ปล่อยปล่อยลูกค่ะ
มึงชื่ออะไร
เฮ้ย
แม่หนู
อย่าทำเสด็จพี่เลยค่ะ
ลุกขึ้นมาสิลูก
มึงจะทำอะไรล็อกกูเนี่ย
บาสลอง
ขึ้นมา
มือบาสลองด้วย
เฮ้ย
แหม ยังเด็กอยู่เสียดายเหลือเกิน ถ้าเป็นสาวๆหน่อยไม่ได้ กูจะมอบความเป็นผัวให้กับมึงไปไป ไป มึงอยากจะลองของใช่ไหม กูจะเล่นกับมึงสักตั้ง
บาสลอง
กูจะถามเป็นครั้งสุดท้าย มึงชื่ออะไร ชื่ออะไร ไม่บอกนะ มึงไม่บอกไม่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 บอกไม่บอกนะ ไม่บอกไม่บอกนะ แม่งรอกูเหนื่อยเลย ยังไง
โอ้ไอ้เหี้ย
เอาให้โล่งไป
ลงไปแล้วเดี๋ยวกลุ่ม เอ็น อาร์ ก็กระทืบซ้ำหรอก
ไอ้ชิบหาย ถีบล่วงไม่ว่า มึงก็รู้ว่าหนามกระสุนเพียบเลยไอ้เหี้ย ฟาบาท
ว่ายังไง
ช่วยของฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
ช่วยตัวเองไว้ก่อน
เออ
เอาเถอะวะ หมดเวลาสนุกกันแล้ว กูชอบในความอุกอาจสามารถด้วยมึง ทนงเก่งกล้า ที่ขวางทางดาบด้วยกู ดีนะที่มึงยังเป็นเด็ก วันนี้กูจะยังไม่ฆ่ามึง แต่กูจะขอฝากรอยแค้นเอาไว้ เพื่อวันหนึ่งวันใดมึงนึกถึงกู ทุกๆครั้ง ในยามที่มึงส่องกระจก หน้ากูนี่แหละ จะไปตามหลอกหลอนโอดประสาทของมึงจำไว้บัดซบ
ไปไพแสนเสือเป็นที่นา
ไอ้ชาติชั่ว ไอ้ชิม
ความรู้สึก ของบาสลองตอนนี้ ไม่มีใครรู้ว่า เจ็บปวดขนาดไหน
จะสักกี่ปีก็ตาม ในเวลาที่มึงพร้อม ต้องการที่จะลบรอยแค้น จะให้โอกาสมึง เดินทางไปสิเว้ยเฮ้ย แผ่นดินมันดาเล จะเปิดประตูต้อนรับ มึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็จงจำชื่อกูไว้ให้มั่น กูนี่แหละ พยุคยีจำไว้ไอ้บัดซบ
ก็จะไปประกาศชื่อว่าพยุคดีต้องการแคว้นเมื่อไหร่ ไปได้ยังมันดาเล มหาราชามหาราณีและบาสลอง ครอบครัวนี้กำลังตกที่นั่งลำบาก ดูสิครับเรื่องราวยังไงต่อไปนะครับ
ไม่ว่ามึงเกิดชาติไหนจะตามมึงไปทุกชาติ ขอเป็นศัตรู คู่อาฆาต ใช้บทบาทนักปู กูจะเป็นสมิง พระรามเที่ยวได้ตามต่อตี ที่ขัวไอ้กามมณี ไม่ให้มันหนี มันสู้ หากเป็นจอโถ โตเคือง ที่มาจากเรื่องสามก๊ก กูจะเป็นรุ่นมังกรหยก จะตามถล่มมึงให้อยู่ จะตามไปตัด ศีรษะ แบบผู้ชนะสิบทิศ ขอเป็นศัตรู ผู้พิชิต กับพวกอมิตรมาหมู จะเป็นจะเด็ดนายก ไปเหยียบอก ใครรู้
ความแค้นของบาสลองที่พระเจ้าพยีนั้นจำไว้กับครอบครัว มันจะเป็นแผล กลางใจของเขาตลอดไป
ทหารทุกคนฟังกู นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กูจะตั้งกฎเหล็กไว้สามข้อ ข้อแรก ทหารทุกคนสู้และห้ามแพ้ ข้อสอง น้องสาวกูศรีจันทรา ใครก็ห้ามแตะแม้แต่ปลายก้อย ส่วนข้อสาม ห้ามใครพูดคำว่าที่แต่แค่เวอร์ว่าเป็นนั่นขาด หากใครขัดคำสั่งกูแล้วก็
กฎสามข้อ
กูจะตัดหัวไปหมด
กฎสามข้อบาสลองประกาศไว้ห้ามพูด แล้วก็พาครอบครัวย่อยยับ ด้วยความแค้นครั้งนี้